สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องบี Beerich Spinner อีกแล้วนะคะ วันนี้มาในเกม Fortune Tree นะคะ ต้นไม้นำโชค แต่น้องบีจะเรียกว่า Golden Tree นะจ๊ะ Image Game เหรอ ก็น่าจะโอเคนะเกมเนี้ย มาดูกัน ที่น้องบีเรียกว่า Golden Tree เพราะว่าน้องบีลองเล่นดู หลังจากที่มันแบบว่า แตกตีตีตีกัน ต้นไม้ก็จะกลายเป็นสีทอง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 วาซาน วาซานวาซานไปเลยจ้ะ วันนี้มา 5,000 บาทกำทุนมา 5,000 บาทนะจ๊ะ อ่ะ เริ่ม ไปเลย ไปเลย เห็นไหมเห็นไหมต้นไม้จะกลายเป็นสีทองเด้อ ต้นไม้มันจะกลายเป็นสีทองเด้อ ดูว่าเราจะได้คูณเท่าไหร่นะจ๊ะรอบแรกนะคะ เสี่ยงดวงกันไปกับตัวคูณจะตกตารางไหน อ่ะคูณหนึ่ง ก็จะได้หมุนฟรีไปด้วย โบนัสโบนัสโบนัส ตึง ได้อีกหมุนสองตึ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 ง เกมนี้น่ารักดีเนาะ คิดเห็นอะไรน่ะ อะไรอะนิทานพื้นบ้านปลาบู่ทอง <laughs> น้องเอื้อยน้องเอื้อยน้องเอื้อยเอาปลาไปฝังแล้วก็กลายเป็นต้นโพทองนะเอาเศษปลาไปฝัง เลื่อยเปื่อยอีกแล้วเลื่อยเปื่อยอีกแล้ว พูดไปเรื่อยละ <laughs> ขำเนาะโอ้บีนี่ ก็แค่คิดเห็นนิทานพื้นบ้านที่เคยดูกันแหละ อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ช่องของน้องบี Beerich Spinner กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของน้องบีนะคะ ใครอยากให้น้องบีรีวิวเกมไหนคอมเมนต์มาเลยจ้ะน้องบีจะรีวิวให้ดูกันนะคะ นะครับทำไมต้องกระดกลิ้นด้วยล่ะแหมลิ้นดีนะเราเนี่ยน้องบีเนี่ยฮะ ลิ้นรัวนะเราเนี่ย ดูสิ คุณมาลืมบึ้มบ้ามดูดูดู โอ้มันดีอย่างนี้นี่เอง ว้ามันดีอย่างนี้นี่เอง ตึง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  ได้คูณมาเยอะเด้อหาว่าไป อ่ะสุดท้ายมาลุ้นกัน ตึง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  ว้าว135จัด ไป 1,350 แมนบอกบวกเลขถือว่าโอ้เก่ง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 น้องบีบวกเลขถูกรับรางวัลไปเลยจ้ะ อ่ะหมุนกันต่อ 5,000 จะจบอยู่ที่เท่าไหร่ขอกำไรไม่มากไม่มายก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋า นานนานเดี๋ยวต้นไม้เป็นสีเขียวอยู่นาน ถ้าเต็มคูณ5เมื่อไหร่ต้นไม้จะกลายเป็นสีทอง พี่เอ้ยค่ะไม่ใช่สิ พี่อ้ายค่ะ อย่าทำน้องเอ้ยเลยค่ะ เกี่ยวอะไรวะเนี่ย เกี่ยวอะไรกับเกมนี้อ๋อบี ไม่หรอกแค่น้องบีดูว่าต้นไม้มันจะกลายเป็นสีทองก็เลยนึกถึงนิทานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งคือปลาบู่ทอง นั่นแหละไม่โดยไม่เกี่ยวอะไรกันเลย <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยสวินหรือจะเวียนจะเวียนหรือจะเวียนน้องบีวันนี้ 5,000 บาท ที่หยอดเงินเขาไป จะได้กินปลากระป๋องหรือกินหมูกระทะ <laughs> ว่าไปนั่น ตึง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  อู้แตกดีแท้ เกมนี้ชื่อเกม นี่อย่างก็ ต้นไม้นำโชค Fortune Tree ฟอนาฟอนา Fortune Tree ฟอนาฟอนาปรับเบ็ดโอ้ ปรับเบ็ดแล้วก็หมุนไปสัก10หมุนก็พอนะ ปรับเบ็ดขึ้นนานเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ค่อยๆปรับนะคะทุกคนค่อยๆปรับค่อยๆปรับอันไหนที่มันแตกดีน้องบีจะค่อยๆปรับตึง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 ก้อนที่ 2,500 ก็ยังว่าสวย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 ค่อยๆเป็นค่อยๆไปหวานหวาน ถ้าไหนแตกดีอ่ะน้องบีจะค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆปรับแต่ถ้าอันไหนไม่แตกเลยน้องบีแม่งใส่ยับ ไม่แนะนำให้ทำตาม ไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนน้องบีนะจ๊ะเห็นไหมต้นไม้ทองก็มา มาแล้วมาแล้วพี่จ๋า มาแล้วมาแล้วพี่จ๋า ไม่ต้องเยอะมากก็ได้จ้ะขอแค่ไม่ขาดทุนก็พอนะคะพี่จ๋า นะจ๊ะพี่จ๋านะจ๊ะพี่จ๋าขอแค่ไม่ขาดทุนนะจ๊ะ น้องบีขอแค่ไม่ขาดทุนก็พอนะจ๊ะพี่จ๋า ตึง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 เขย่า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  ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึ พูดไปเรื่อยแหละ ก็รอลุ้น ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดอะไร อยากบอกรักใครสักคน ผ่านเกมสล็อตพีจีได้ไหม <laughs> อันเนี้ยเรื่อยละ อันนี้ไปเรื่อยละ สภาพเนาะ สภาพเนาะ น้องบี อ่ะ หมด หมุน ลุ้นสิ ถ้าพุ่งถึง 8,000 หรือ 10,000 นี่น้องบีเลิกเล่นเลยนะ น้องบีเลิกเล่นเลยนะ ได้หมุนฟรีเสยวะนึกว่าแต่ซีเบิร์ด ขอกำไรไม่มากไม่มายนะจ๊ะพี่จ๋า เหนื่อยจังเลย เหนื่อยจังเลย เหมือนจะได้รับเงิน ก้อนโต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 60คูณ113คิดเลขไม่ทันจ้า มาดูรับรางวัลกันไป 6,780 ปรบมือ พุ่งทะเยอทะยานไป 10,000 <laughs> สมใจน้องบีแล้วจ้ะพี่จ๋าพอ น้องบีกดจบกันเลยทีเดียวพอแตกเสยแตกอีกเสยอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น้องบีมานะ อยากให้น้องบีรีวิวเกมไหนนะคะ เดี๋ยวน้องบีจะรีวิวเกมให้ดูนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนจบที่ 11,400 บวกหน่อยๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ